โครงสร้างของพอลิเมอร์มีผลต่อสมบัติของพอลิเมอร์อย่างไร วันนี้เราไปหาคำตอบกันค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ INK Lab ห้องเรียนวิทยาศาสตร์กับอิงนะคะ วิดีโอนี้นะคะเป็นวิดีโอลำดับที่สามนะคะที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างที่มีผลต่อสมบัติของพอลิเมอร์นะคะ เพื่อความเข้าใจวิดีโอนี้ให้มากขึ้นนะคะ แนะนำให้น้องๆดูสองวิดีโอก่อนหน้าที่เกี่ยวข้องกับพอลิเมอร์ด้วยนะคะ เราไปเรียนกันเลยค่ะ ในเรื่องพอลิเมอร์วิดีโอแรกนะคะ พี่ได้พูดถึงการแบ่งประเภทของพอลิเมอร์ตามโครงสร้างของพอลิเมอร์นะคะ แบ่งออกเป็นสามประเภทด้วยกันก็คือแบบเส้น แบบกิ่ง แล้วก็แบบร่างแหนะคะ แบบเส้นก็คือพอลิเมอร์เขามาต่อกันเป็นโซ่ยาวนั่นเองนะคะ การต่อกันเป็นโซ่ยาวของเขาลักษณะค่อนข้างจะเป็นระเบียบนะคะ เมื่อเป็นระเบียบนะคะ แรงยึดเหนี่ยวของเขาก็จะสูงเกาะกันอย่างเป็นระเบียบก็คือยึดกันได้ มากมากนั่นเองนะคะ การแรงยึดเหนี่ยวสูงก็ส่งผลต่อความหนาแน่นของเขาสูงด้วยนะคะ เนื่องจากความเป็นระเบียบด้วย แล้วก็แรงยึดเหนี่ยวด้วยทำให้ความหนาแน่นเขาสูงนะคะ จากนั้นก็เลยส่งผลทำให้นะคะ ลักษณะของเขาแข็งแล้วก็เหนียวนะคะคำว่าแข็งโดยปกติเนี่ยนะคะ ความแข็งเนี่ยเราจะพูดถึงการนำเอาไปขูดขีด ก็คือโดนขูดขีดแล้วก็ไม่ได้เป็นรอยง่ายขนาดนั้นนะคะ ส่วนเหนียวเนี่ยก็คือไม่สามารถดึงยืดออกไปได้มาก หรือพูดง่ายคือทำให้เขาแตกหักได้ยากนั่นเองนะคะ เรียกว่าเหนียวเนาะ แต่ว่านะคะ ถ้าเราพิจารณาสมบัติทางความร้อน เขาจะสามารถอ่อนตัวแล้วก็หลอมเหลวได้เมื่อโดนความร้อน พูดง่ายถ้าเกิดเอาความร้อนมาโดนเขาเนี่ย เขาจะสามารถอ่อนได้ แล้วก็ถ้าความร้อนถึงจุดหลอมเหลวของเขา เขาสามารถหลอมเหลวได้นั่นเองนะคะ แล้วก็เนื่องจากว่าเขาหลอมเหลวได้ เมื่อโดนความร้อนเราก็สามารถเอาเขาไปหลอมแล้วก็ทำให้ นำมาเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆ หรือนำมาใช้ใหม่ได้ หรือเรียกว่าสามารถรีไซเคิลได้นั่นเองนะคะ ส่วนแบบกิ่งนี่นะคะ จะแตกต่างกับแบบเส้น คือเขาก็จะมีช่วงที่เป็นแบบเส้นนะคะ อยู่ช่วงหนึ่ง แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นกิ่งเนี่ยนะคะ แตกแยกออกไป การที่เขาเป็นกิ่งก็ทำให้ความเป็นระเบียบของเขาน้อยลงนะคะ ดูจากรูปก็รู้นะคะ นั้นแรงยึดเหนี่ยวของเขาก็จะน้อยลงนะคะ เมื่อเทียบกับแบบเส้นนะคะ แล้วก็ส่งผลให้ความหนาแน่นต่ำด้วย เพราะว่าความเป็นระเบียบน้อยลง แล้วก็เลยทำให้แข็งแล้วก็เหนียวนะคะ น้อยกว่าแบบเส้นนั่นเองนะคะ แต่ว่า สมบัติทางความร้อนของแบบกิ่งจะเหมือนแบบเส้นเลย ก็คือเมื่อโดนความร้อนก็จะอ่อนยวบ ถ้าเกิดถึงจุดหลอมเหลวเขาก็สามารถหลอมเหลวได้ จึงสามารถนำมาหลอมใหม่ได้หรือนำมารีไซเคิลได้นั่นเองนะคะ นั้นสมบัติทางความร้อนทั้งแบบเส้นแล้วก็แบบกิ่งที่เหมือนกันเนี่ยนะคะ เราจะจัดประเภทของพอลิเมอร์ที่มีโครงสร้างแบบเส้นและแบบกิ่งตามลักษณะของความร้อนนะคะ สมบัติทางความร้อนนะคะ ได้ว่าเขาเนี่ยเป็นเทอร์โมพลาสติกพอลิเมอร์นั่นเองนะคะ ดังนั้นเราสรุปว่าเทอร์โมพลาสติกพอลิเมอร์นะคะ ก็เป็นพอลิเมอร์ที่เมื่อถูกความร้อนแล้วสามารถอ่อนตัวลงแล้วก็สามารถหลอมเหลว และหลอมกลับมาใช้ใหม่ได้หรือสามารถรีไซเคิลได้นั่นเองนะคะ ส่วนพอลิเมอร์แบบร่างแหนะคะเขาเนี่ยจะคล้ายๆกับแบบกิ่งเลยแต่ว่านะคะร่างแหหรือจุดเชื่อมเขาเนี่ยมาเชื่อมระหว่างโซ่ตรงด้วยนะคะลักษณะถ้ามองแล้วเนี่ยก็จะมองเป็นสามมิติได้นั่นเองนะคะดังนั้นเขาจะมีความแข็งแรงมากนะคะแล้วก็มีความแข็งแข็งนะคะเมื่อเปรียบเทียบกับอีกสองอันจะแข็งแต่ว่าไม่เหนียวพูดง่ายๆคือถ้าสมมติว่าเอาอะไรมากระแทกเขาหรือไปดึงยืดเขาเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะจะยืดออกไปได้เขาจะแตกหักเลยนะคะแบบนี้เนาะแล้วก็สมบัติทางความร้อนของเขานะคะจะแตกต่างจากแบบเส้นแล้วก็แบบกิ่งโดยสิ้นเชิงคือเมื่อได้รับความร้อนจะไม่หลอมเหลวง่ายๆนะคะก็คือทนความร้อนมากกว่านั่นเองนะคะก็จะนำไปทำวัสดุที่เหมือนพลาสติกแข็งๆแล้วก็ทนความร้อนได้ดีนะคะ และถ้าแต่ถ้านะคะถึงอุณหภูมิที่มันสูงมากๆนะคะเขาเนี่ยจะไม่เหลวนะคะแต่ว่าจะแตกหักแล้วก็ไหม้เป็นเถ้าถ่านเลยนะคะเราจะเรียกลักษณะ สมบัติทางความร้อนของพอลิเมอร์ที่มีโครงสร้างแบบร่างแหนี้นะคะว่าเป็น thermosetting polymer นั่นเองงั้น thermosetting polymer ก็คือพอลิเมอร์ที่มีโครงสร้างแบบร่างแหที่เมื่อโดนความร้อนจนถึงจุดสุดๆของเขาแล้วเนี่ยเขาจะไม่หลอมนะแต่ว่าจะแตกแล้วก็ไหม้แล้วก็เป็นเถ้าถ่านไปเลยนั่นเองนะคะ นอกจากโครงสร้างจะมีผลต่อสมบัติของเขาแล้วนะคะจากที่พี่ได้สรุปมาในหนังสือของสสวทหลักสูตรปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะหลักสูตรปรับปรุงนะคะน้องๆสามารถไปอ่านเพิ่มเติมรายละเอียดได้เลยนะคะ เราสามารถบอกได้ว่านะคะทั้งความหนาแน่นจุดหลอมเหลวแล้วก็ความเหนียวของเขาเนี่ยนะคะจะเพิ่มตามมวลโมเลกุลนะคะตอนนี้ถ้าพูดง่ายๆพอลิเมอร์ก็จะมีโครงสร้างของเขาเนี่ยนะคะเป็นโมเลกุลที่เป็นพันธะโคเวเลนต์และพันธะโคเวเลนต์เนี่ยเมื่อมวลโมเลกุลเพิ่มขึ้นนะคะ ข้อดีของเขาก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองถ้าจำง่ายๆเนาะและนอกจากว่ามวลโมเลกุลเพิ่มความหนาแน่นจุดหลอมเหลวแล้วก็ความเหนียวจะเพิ่มแล้วนะคะยังมีผลที่เกี่ยวข้องกับแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลด้วยโดยในที่นี้นะคะถ้าพอลิเมอร์อันไหนมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลเป็นพันธะไฮโดรเจนนะคะทั้งสามสมบัตินี้ก็จะมีค่าเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ อ่ะต่อไปค่ะทีนี้นะคะเรามาอ่า รู้นะคะโครงสร้างของพอลิเมอร์แล้วพี่เนี่ยพยายามที่จะทำสรุปออกมาเนาะให้ดูว่าทั้งแบบเส้นแบบกิ่งแล้วก็แบบร่างแหเนี่ยมีตัวอย่างของพอลิเมอร์อะไรบ้างนะคะอันแรกก็คือ เอช ดี พี อี หรือว่า High Density Polyethylene นะคะ Polyethylene ตัวนี้เนาะแล้วก็ พี พี ก็คือ Polypropylene พี วี ซี คือ Polyvinyl Chloride นะคะ พี เอส ก็คือ Polystyrene นะคะแล้วก็ พี อี ที อี ก็คือ Polyethylene Terephthalate นะคะแล้วก็ไนลอน หกสิบหก อันนี้เป็นแบบเส้นทั้งหมดเลยนะคะ และก็แบบกิ่งนะคะก็จะมี แอล ดี พี อี ก็คือ Low Density นะคะ Polyethylene นะคะจะเห็นว่า เอช ดี พี อี กับ แอล ดี พี อี เนี่ยก็คือ พี อี ทั้งคู่ก็คือ polyethylene ทั้งคู่เลย แต่แบบเส้นจะเป็นแบบ high density หรือความหนาแน่นสูง ถ้าแบบกิ่งจะเป็น low density หรือความหนาแน่นต่ำ ก็เหมือนกับที่เราเรียนก่อนหน้านี้ สไลด์ก่อนหน้านี้ว่าถ้าเป็นแบบกิ่งความหนาแน่นเขาจะลดลงนั่นเองนะคะ และถ้าเกิดเป็นแบบร่างแหนะคะ ตามตัวอย่างในหนังสือก็จะมีเป็นเมลามีนฟอร์มาลดีไฮด์นะคะ เมลามีนฟอร์มาลดีไฮด์เนี่ย ตัวเนี้ยถ้าเรียกชื่อทางการค้าก็คือเมลามีนนั่นเองนะคะ ตัวนี้ และทีนี้นะคะ จะเห็นว่าตัวอักษรนะคะ ที่พี่ทำตัวอักษรเนี่ย ถ้าเป็นแบบ ตัวอักษรสีเขียวหมายถึงว่าเขาเป็นพอลิเมอร์ที่เกิดมาจากกระบวนการ polymerization แบบเติมนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นสีฟ้าเนี่ยก็จะเป็นกระบวนการ polymerization แบบควบแน่นนั่นเองนะคะ อย่าลืมย้อนกลับไปดูวิดีโอที่สองนะคะ จะพูดถึงกระบวนการ polymerization หรือการเกิดพอลิเมอร์นะคะ ดังนั้นตรงนี้นะคะ พี่ไม่แน่ใจว่าข้อสอบสมัยใหม่ยังจะออกให้จำแบบนี้อยู่หรือเปล่านะคะ แต่หลักการในการจำของพี่ว่าเป็นแบบเติมหรือแบบควบแน่นนะก็ดูลักษณะของชื่อเขา ถ้าชื่อเหมือนมีสอง สองสารผสมกันก็แสดงว่าเป็นแบบควบแน่นนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบชื่อเดียวก็จะเป็นแบบเติม แต่อย่าลืมนะคะว่าสารบางอันเนี่ยเป็นสารพอลิเมอร์ชนิดเดียวกัน แต่เขามีหมู่ฟังก์ชันนะคนละหมู่เขาอาจจะเกิดแบบควบแน่นก็ได้ ดังนั้นบางทีก็ต้องจำไปนะคะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้น้องๆสามารถอ่านรายละเอียดได้ในหนังสือของสสวทนะคะ หลักสูตรปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เลยเขาได้เขียนไว้อย่างละเอียดแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ไม่อยากเอาขึ้นมานะคะ เดี๋ยวจะเหมือนว่าเป็นการอ่านให้ฟังเนาะ อันนี้ก็คือเอาที่สรุปมาแล้วกันนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูนะคะ เนื่องจากว่าพอลิเมอร์นะคะที่เป็นแบบเทอร์โมพลาสติกพอลิเมอร์เนี่ยเขาสามารถทำไปรีไซเคิลได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะก็จะมีสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับสัญลักษณ์รีไซเคิลคือเขาจะเขียนไว้นะคะ โดยปกตินะจะติดไว้ที่ผลิตภัณฑ์ หรือว่าบรรจุอันนั้นเลยที่ทำจากพอลิเมอร์ชนิดนั้นๆนะคะ จะเป็นลักษณะเป็นเหมือนสามเหลี่ยม แล้วก็มีลูกศรนะวนไปวนมา ถ้าเป็นเลขหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น พี อี ที อี หรือว่า polyethylene terephthalate นั่นเอง หรือบางทีเขาจะเขียน พี อี ที อย่างเดียวไม่มีตัว E ตัวหลักนะคะ แล้วแต่นะคะเขียนได้หลายแบบเลย ก็พวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกขวดน้ำอัดลมหรือขวดน้ำดื่มที่เป็นใสๆแข็งๆ ถ้านำมารีไซเคิลแล้วก็จะกลายเป็นเส้นใยเสื้อกันหนาวหรือว่าพรมนะคะ ถ้าเป็นอันที่สองเนี่ยจะเป็น เอช ดี พี อี หรือว่า High Density Polypropylene นะคะ ก็จะเป็นพวกขวดน้ำยาซักผ้าหรือขวดที่มีลักษณะสีขุ่นๆหรือมีสีสันต่างๆเนี่ยนะคะ ถ้าเอาไปรีไซเคิลแล้วก็จะกลายเป็นฉนวนกันความร้อนได้นะคะ ส่วน พี วี ซี หรือ Polyvinyl Chloride นะคะ ตัวนี้ก็ ปกติเอามาทำท่อน้ำหรือหนังเทียม ถ้ารีไซเคิลแล้วก็จะเป็นแผ่นยางปูพื้นนะคะ แล้วก็ แอล ดี พี อี หรือว่า Low Density Polyethylene เนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นถุงหูหิ้วใช่ไหมคะ ถ้าไปทำรีไซเคิลแล้วก็จะเป็นถุงขยะ จริงๆแล้วจะมีอีกสามอันนะคะ อันที่ห้า อันที่หก แล้วก็อันที่เจ็ดเนาะ แต่ว่า อันนี้พี่อ้างอิงจากหนังสือสสวทปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ เขาก็จะพูดถึงยกตัวอย่างประมาณ สี่ อันดังนี้นะคะ ดังนั้นนะคะจริงๆแล้วเรื่องนี้นะคะสิ่งสำคัญเลยพี่ว่านะคะ ตั้งแต่ที่พี่เคยเจอข้อสอบมานะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นว่า พอลิเมอร์แต่ละชนิดเนี่ยนะคะเกิดขึ้นมาจากโมโนเมอร์อะไรและใช้กระบวนการอะไรมากกว่านะคะแต่ว่าชนิดของพอลิเมอร์เนี่ยจริงๆแล้วมันอยู่ใกล้ตัวเราถ้ามีเวลาจำได้ก็สมควรจะจำนะคะและถ้าน้องๆอยากฝึกทำโจทย์ให้มากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะสามารถเข้าไปดูได้นะคะในเว็บไซต์ inklabteachable ดอท คอม ตามลิงก์ข้างบนได้เลยค่ะ เราสามารถสรุปได้ว่านะคะโครงสร้างของพอลิเมอร์แบ่งออกเป็นสามโครงสร้างด้วยกันก็คือแบบเส้นแบบกิ่งแล้วก็แบบร่างแหค่ะทั้งสามแบบนี้นะคะก็จะให้สมบัติที่แตกต่างกันนะคะ หวังว่าน้องๆจะเข้าใจวิดีโอนี้นะคะถ้ามีคำถามสงสัยอะไรฝากมาได้ที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะคะถ้าน้องๆชอบวิดีโอนี้และอยากเก็บไว้ดูต่อไปอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะฝากกดแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆน้องๆด้วยค่ะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe หรือว่ากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามวิดีโอต่อไปของพี่อิงด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ